สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับสู่รายการเมืองไทยมีสาระค่ะวันนี้ชาและก็มะเหมี่ยวนะคะมีเรื่องราวที่เป็นประสบการณ์ดีๆมาฝากคุณลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตและก็ทุกๆคนด้วยค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับถ้าเกิดพูดถึงประสบการณ์ดีๆนะครับที่เมืองไทยพัฒนาขึ้นมาตอบโจทย์คุณผู้ชมเนี่ยต้องบอกว่าหลายปีที่ผ่านมา
ค่ะ
มีหลากหลายเรื่องราวนะครับในหลากหลายมิตินะครับที่เราพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าคุณลูกค้าทุกคนเนี่ยคือศูนย์กลางของบริษัท
ค่ะ ใช่แล้ว
ตามแนวทางนะครับที่ทาง CEO ของเราเนี่ยให้เอาไว้ก็คือ Customer Centric นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะแต่คำว่า customer centric นั้นนะคะไม่ใช่คำพูดลอยๆที่ทางเมืองไทยประกันชีวิตได้ประกาศเอาไว้นะคะแต่มีกระบวนการในการทำเพื่อให้เกิดประสบการณ์ที่ดีๆเนี่ยตลอดระยะเวลาที่คุณก้าวเข้ามาเป็นลูกค้าของเราจริงๆแล้วต้องพูดว่าก่อนก้าวเข้ามาเป็นลูกค้าด้วยซ้ำไปนะคะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะในเรื่องราวตรงนี้นะคะเราจะสามารถทำให้มันเป็นรูปธรรมแล้วก็เกิดความผูกพันที่ดีนะคะกับทางด้านของลูกค้าแล้วก็ตัวองค์กรได้อย่างไรในช่วงหน้าเรามีเรื่องราวดีๆแบบนี้มาพูดคุยกันด้วยค่ะ
ก่อนจะเป็นลูกค้าใช่ ใช่แล้วล่ะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับพักไปชมเรื่องราวที่บอกว่าเป็นสีสันแห่งรอยยิ้มในช่วงของเมืองไทย
อืม ค่ะ
Smile Club กันก่อนเลยครับ
งานนี้ขอเอาใจคนที่ชอบการเดินทางกันหน่อยนะคะ เพราะเรามีเรื่องดีๆจาก Smile Club มาบอกต่อกับ Big Smile บินสบายๆกับ AirAsia ใหม่ล่าสุดค่ะ เมืองไทย Smile Club มอบสิทธิพิเศษให้สมาชิก บินลัดฟ้าโดยคะแนนสะสมแบบสบายๆ เพียงนำคะแนนสะสม Smile Point โอนเป็น AirAsia Big Point แลกรับสิทธิ์ได้ที่ Smile Privilege Application ระยะเวลาแลกรับสิทธิ์ 3 เมษายน ถึง 30 มิถุนายน 2560 สอบถามเงื่อนไขการใช้คะแนน AirAsia Big Point ที่ www.airasiabig.com หรือโทร 025159999 กด 1 และกด 3 ค่ะ
แหมสมาชิกเมืองไทย Smile Club นะคะก็บินสบายๆไปได้เลยเพียงแค่มีคะแนนสะสมนะคะแล้วก็สามารถที่จะ
ครับ
convert ไปแลกตั๋วเครื่องบินต่างๆเพื่อบินกับ AirAsia ก็ได้ค่ะ
ส่วนในช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาพบกับประสบการณ์ดีๆครับที่เมืองไทยประกันชีวิตนั้นเตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าของเขาตลอดปีนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวกลับมาครับ
มีลูกค้ารายหนึ่งครับถูกงูฉก
อื
โอ้
ม
ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนแล้ว
ค่ะ
แล้วลูกค้าเองก็กังวลใจมากว่าจะเข้าไปใช้บริการที่โรงพยาบาลนั้นเนี่ยสามารถที่จะใช้แฟกเคลมได้ไหมหรืออะไรได้ไหมนี่คือความกังวลใจในมิติของลูกค้า
จะเคลมได้หรือเปล่าอ๋อ ค่ะ